เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับ เรามาอยู่กันในเกม Crisis Action นะครับผม <coughs> วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นกันต่อในตอนที่2นะครับผม หลังจากตอนที่1มาแล้วนะครับผมก็เล่นด่าน Bio เช่นเคยนะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าด่าน Bio นี่สนุกสุดแล้วนะครับผมแคส ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเป็นสายจ้วงกันนะครับผมนี่ จำไว้นะครับ สายจ้วง GORNFER เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับผม สายจ้วงนะครับ สายจ้วงก็มานะครับ แสดงว่าหลายคนก็ได้คำพูดใหม่นะครับผม <laughs> เช่นเวรกรรมส้มตำยายเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ไง เวรกรรมส้มตำยายเปรี้ยวอะไรนี้ไงนะ <laughs> เวรกรรมส้มตำยายเปรี้ยวหลายๆคนก็ตลกกันนะครับ ว่ามันคืออะไรใช่ไหม ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเวรกรรมส้มตำยายเปรี้ยวนี่มันคืออะไรนะครับ แต่มันแบบ ส้มตำของยายเปรี้ยวไงคือแบบมันคล้องจองกันดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวไหนหรอกนะครับ <laughs> เอาอย่านอกเรื่องนะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม ลุยนะครับผมสายจ้วงนะครับ วันนี้ ตอนที่2สายจ้วงก็มานะครับ ตั้งชื่อตามนี้เลย จ้วงตูดอะจ้วงตูดอะตุ้ยอะตุ้ยตูดอะ ได้หมดถ้าสดชื่นขึ้นก่อนนะครับ มาแล้วครับผมจ้วงแน่ครับ จ้วงแน่ครับ จ้วงแน่ครับ จ้วงโอ้โหอันนั้นปืนอะไรวะ HQ อะไร B อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เคยรีวิวอยู่ ยิงหัวก่อนนะครับผมมึงยิก มึงกำลังตามล่าสายจ้วงเอาไปไหนเอา ผิดคนแล้ว ออกจากเกมเลยนะครับผม <coughs> ออกจากเกมเลยนะครับ เนื่องจากว่าจ้วงมากเกินนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยในคำหยาบมาณที่นี้เลยนะครับผม อาจจะมีคำหยาบมากมายเลยทีเดียวนะครับ พอสมควรเลยนะครับ เสียใจด้วยเพื่อน ลาก่อนไอ้จ้วงเฮ้ย กูเป็นได้ไงอะ เฮ้ย เฮ้ย แหม่มีเกราะป้องกัน โอ้โห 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 ไม่จ้วงละ ไม่ได้จ้วงแน่เลย ไม่ได้จ้วงแน่ ใครยิงกูวะ เฮ้ย แล้วมันยิงโดนยังไง มันอยู่หลังกล่องแล้วอะ โอ้ ขออย่างเดียวอย่าเจอโปรนะครับ อะไร แอบใคร โอ้ ไม่ดูหลังเลยเล่น <laughs> เสียใจด้วยนะครับผม สายจ้วงเรา จังหวะที่ว่าคนไปมุงกันนะครับ เขาชอบชุมนุมกันตรงนั้นนะครับผม ชุมนุมแล้วก็จะแบบชอบชุมนุมเปิดแสงกันเยอะนะครับ <laughs> เลยจะมองไม่เห็นกัน ว้าว เสียงปิดประตูข้างห้องดังไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นเว้ย เฮ้ย อ้าว ผียุ้งหลัง กูก็นึกว่าผียุ้งล่าง โอ้โห เหี้ยเอ้ย อ้าว ไอ้นี่รอดเฉย เดี๋ยวมึงเจอ เอาแล้ว เอาแล้วไง เอา โอ้โห หมดเลย ไม่ให้เลยเหรอ เฮ้ย เป็นเพื่อนกันต้องแบ่งปันกินดี อุ้ยแรงว่ะ เกินไป เกินไป อุ้ยแรงว่ะ โอ้ โดน2นัดเองไอ้เหี้ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยดูดิ2นัด โอ้โห แบบ สุดยอดทางพร้าวเลยนะครับผม ไม่ครับ เราต้องต่อกันนะครับ ต่อกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ เดี๋ยวหลายๆคนก็อาจจะแบบ โอ้ แป๊บเดียวเองอะไรวะ ต่อเลยครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ต้องรอมา ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ได้เล่นเลยละกันนะครับ ถ้าว่าผมได้ ใส่อินโทร โอเคครับ มา สายจ้วงต่อเว้ย เราจะสายจ้วงเว้ย EP 2 เราจะไม่เอาอะไรนอกจากสายจ้วงนะครับผม จำไว้นะครับว่า Gatling คือสายจ้วงนะครับ ของผมเซต Gatling Glow นะครับผม Gatling ทองครับ โอเคครับผม มีระดับครับผม ใคร Gatling เดิมนะครับผมก็ สายจ้วงธรรมดา นั่นจ้วงแน่พวกมึง โอ้ไอ้นี่ ไอผีตัวนี้โหดอะเราต้องแบบว่า เราจะเล่นในโหมด สตันนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าโหมดอะไรวะ โอ้ยเหี้ยผีเดี๋ยวนี้แม่งมันรู้ มันแบบ คือมันไม่กากแล้วอะนะ เมื่อก่อนแบบ คือแบบว่ากากจริงๆอะผีเมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้แม่งผีมันเล่นแบบเหมือนกับว่ามันรู้แล้วว่า เอออะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันเร็วกว่าเดิมอะแบบแม่งพัฒนาไปเรื่อยไอ้พวก ที่ว่าเล่นบ่อยๆนะ กูก็ไม่ได้มาเล่นนานเลยเหี้ยเอ้ย คือแบบตาลายยิบหายเลยอะเล่น พวกมึงไม่ใช้วิ่งเร็วกันวะ มันจะมีวิ่งเร็วไว้ทำส้นตีน เออ ไปครับผมสายจ้วงก็มาครับวันนี้ นะครับผมมันอยู่กับผม GORNFER สายจ้วงนะครับ ฟังน้อยหนาไปแล้วนะครับผมเอาน้อยหนาไปกินนั่นเองนะครับ ใครเคยเล่นเกม HF Special Force ก็ รู้อยู่แล้วว่าคำพูดนี้มันมาจากเกมนั้นนะครับ แต่ของผมจะเป็น Special Force ไทย เอ้ยไทยวะ Special Force ของคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่ HFnet นะครับ ผีอยู่ไหนนะ Bio นะครับผม Bio ซึ่งแปลว่านะครับผมปรสิตหรือว่าไวรัส เชื้อไวรัสหรือว่าพวกผีดิบนั่นเองนะครับ นั่นแหละครับ Bio มันคือสารหรือเปล่าวะสารพิษหรือว่าชีวภาพอะไรสักอย่างอ่ะไบโอ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าว่าคลิปเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แถวบ้านผมไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะครับ โอ้ยมึงสายจ้วงนี่วะ สายจ้วงก็มา จัดเพื่อน เว้ยเราได้แนวร่วมว่ะ สายจ้วงก็มา สายจ้วงก็มา โอ้ยมึงจ้วงด้วยมีดอีกเปรตเดี๋ยวกูหวดด้วยเกตลิงโกเลย ซาด โกเกตลิงหรือเกตลิงโกหรือว่าโกเกตลิงแล้วก็อัดด้วยฮัลโหล โอ้ย ไปเป็นคอนเซปต์เลยนะครับ บัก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  อึ๊บแหมเมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่บักที่ว่าแบบ ฮิตสุดๆอะคือแบบว่าไอ้เหี้ยด่านหนึ่งต้องวิ่งมาตรงนี้กันกระโดดกระโดดกันอะ ทุกด่านที่เห็นนะเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยอะ คือเป็นที่แอบบ้านนอกไปแล้วนะครับ ปุ๊บอยู่หลังผีผม นี่เราคือนักล่าครับ อ๋อ เราคือนักล่าเว้ย มึงเล่นผิดคนแล้วตอนนี้มึงกำลังเล่นกับเดริลแอปเปิลนะครับผม ชิบหายแล้วมันตายแล้วแต่มันเกิดข้างหลัง ฉันคือเดริล นะครับผม ใครเคยดู The Walking Dead ก็จะรู้จักนะครับว่าเดริลคือใครนะครับ คือคนที่ถือหน้าไม้นั่นเองนะครับผมคือผมแบบ ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วคือแบบมันหล่อดีนะครับแล้วมันเก่ง ใจมันกล้าแล้วก็วงแตกแน่เลย โอ้ระเบิดระเบิดช้าเหลือเกินนะครับ เราต้องแบบว่า เราต้องเป็น หน่วยซุ่มครับหน่วยซุ่ม หน่วยซุ่มครับรอจังหวะนะครับ โอ้ยอยู่นั่นเว้ย อ้อมครับผม <laughs> กูเป็นเกมเว้ยกูรู้ทันเกม อัดด้วยกันลิงโกครับตอนนี้คอนเฟอร์นะครับผม โอ้โห ให้ผมมั่งเถอะครับเพื่อน โอ้คนไทยด้วยกันดูดิกูรู้ว่ามึงคนไทยสัตว์ เซิร์ฟนี้คนไทยเล่นเยอะนะครับ Rebel RE นะครับ ชื่อย่อคือ RE นะครับ คนเล่นเยอะมากนะครับผมเซิร์ฟนี้ คนไทยนะเล่นเยอะ ไป ไป โอ้ย กดผิด ถ้าว่าเสียงผมเปลี่ยนนี่ก็แสดงว่าไมค์นะครับผม ไมค์ผมเปลี่ยนหูฟังไงแล้วผมไม่ได้มีไมค์แบบแคสเกมคอมอะไรอย่างงี้ คือเป็นหูฟังนะครับผม หูฟังคนละอันกัน ไอหูฟังข้างนั้นมันขาดไปนะครับ เสียงขาดไปข้างหนึ่งก็เลยแบบ ไม่ได้ใช้นะครับผม เลยซื้ออันใหม่มานี่เสียงมันก็เปลี่ยน โอ้ผีโง่เหลือเกิน เจอกูหน่อยไหม ยอสายจ้วง สายจ้วง สายจ้วง GORNFER สายจ้วง GORNFER โอ้โห ไอ้กล่องเอ้ยผี เสียงแถวนี้ เสียงแถวนี้ กูแอบหลังมุมก่อนแหละ เอาแล้วงานเข้าครับผม รีบขึ้นก่อนดีกว่า โอ้ยไม่ทันแล้วสัตว์ มันไม่เป็นเกมเลย มึงไม่รู้ซะแล้วมึงเล่นอยู่กับใคร สายจ้วงก็มา สายจ้วงก็มา เอาดิ <laughs> สายจ้วงก็มา เอาดิ สายจ้วงก็มา เอาดิ เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย หลบ หลบ เฮ้ย โอ้ มึง ไอแนวร่วมมานี่ หยบกูเลยมึงอะ เดี๋ยวกูเปิดเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์แสง หน้าสีชมพูซะด้วยนะครับผม เป็นสีโปรดของผมเลย เฮ้ย เฮ้ย จ้วงเอง <laughs> จ้วงเอง ยืนงงไงนั่นยืนงง เฮ้ย สายจ้วงเหรอ <laughs> สายจ้วงอะกูแดกเรียบก็กลัวแนวร่วมกูอัดให้เหลือครึ่งหลอดนะครับผม แล้วเราก็เป็นแนวเราคือแนวปราบนะครับผม คือมันตัดสินว่าแม่งมันจะต้องตายนะครับ ส่วนไอ้นี่มันก็ต้องแบบ เฮ้ยเร็ว ลงก่อนแหละ เฮ้ย อ้ายไม่น่ากระโดดเลย คิดผิดคิดใหม่เลยเพื่อนกูขอโทษ เฮ้ย ใครจะเป็นแนวร่วม อ้าว เฮ้ยเอ้ย จบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กูว่าแล้ว ขอด้วย เฮ้ย ทำไมมันตบไม่ได้อะ เนี่ย กูไม่ชอบเกม Crisis Action ก็เพราะตบแบบนี้แหละ กูไม่ชอบใครเสร็จ action ก็แบบนี้แหละแม่งตามติดติดตูดแล้วกูตบหัวเล่นได้เลยนะแต่ไม่ตายนะครับแต่พอที่อยู่ห่างๆแล้วเหี้ยตาย เตรียมตัวพวกมึงอะประชุมกันเว้ยตั้งวงตั้งวง เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ ไปก่อนครับมืดไอ้เหี้ยนี่งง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 งยังงงอยู่เรียบร้อย งานหยาบมาครับ งานหยาบมาครับงานหยาบมา มึงก็รู้ว่ากูสองคนคือแนวร่วมสุดโกร แนวร่วมระดับทองนั่นเองมึงเล่นผิดคนเว้ย เฮ้ยยิงดิ ไม่ใช่อะไรผมจะได้ชักปืน อัดก่อนนะกูอะจังหวะนี้อะมึงก็รู้อยู่ว่ากูใคร ควยผีกากอ๋อไอ้นี่สร้างมาเกรียนด่านผีโดยเฉพาะนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย ยิงยิง กูว่าแล้ว ต่อเอ้ยเอ้าโดนเฉยเลยโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เพื่อนอ้าวสับทำไมวะไอ้สัตว์เอ้ยสับเป็นกระสุนได้แล้ว โอ้ย โหมึงจะชนะอยู่แล้วไอ้เปรต คลิปนี้ผมไม่ใส่ intro แล้วกันนะครับผมได้ลงเลยนะครับเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะครับถ้าว่าผมใส่ intro มันต้องทำคลิปนานแน่เลย นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงเลยนะครับผม โป๊ก ทำไม มึงจะทำไม ทำไม 2-3 ตัวเลยวะ เห็นหน้าเงียบๆฟาดเรียบนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดน้อยอยู่เลือดน้อยอยู่ ไม่กูว่าแล้ว TG นะครับผมปืนอะไรวะ ควยผีกากใช่ไหมเดี๋ยวกูจะตบให้หัวหลุดเลย ถ้าว่าเจ้าของรหัสควยผีกากนี้อยู่ก็มาดูคลิปด้วยนะครับ โอ้ลูกสองลูกอ้าว ลูกสอง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้กูตั้งหลักก่อน โอ้โหเหี้ยดันเข้าไปแบบนี้ไม่รอดอยู่แล้ว อย่าบอกนะว่าตัวสุดท้ายแม่งโปโอ้โหแม่งแล้วจบแล้วอ่ะ โอ้โหแม่งคือแบบ วันนี้สุดๆนะครับได้แนวร่วมสายจ้วงมาด้วยนะครับผมอ่ะ ยังไงก็สำหรับวันนี้GORNFERก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมใครมีปืนใหม่ๆอะไรใหม่ๆอยากให้ผมรีวิวลง YouTube ก็ทักกันมาได้ที่ LINE นะครับผมใต้ล่าง description นะครับกดมาเลยนะครับลิงก์ LINE อยู่ใต้ล่าง description นะครับอย่าไปเพิ่ม ID ใครทั้งนั้นนะครับผมลิงก์ LINE อยู่ใต้ล่าง description นะครับย้ำรอบที่3นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมGORNFERก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ